คลิปนี้ที่เราจะไปนั่นก็คือเกาะช้างเลี้ยวซ้าย เนี่ยคือครั้งแรกนะของเราสองคนที่จะเดินทางไปเกาะช้าง
โอ้ยสวยมาก ริมทะเล เลเล ห้องพักวันนี้ของเราก็คือ unseen มากๆ ตอนนี้เรากำลังจะไปเกาะง่ามกันนะคะ ว้ายว้าย
เสื้อขาว
ว้ายว้ายว้าวมากินกัน ใน อี พี นี้พวกเราจะขอพาทุกคนขับรถขึ้นเรือข้ามไปติดเกาะที่สวยที่สุดในจังหวัดตราดกันบ้างค่ะและการเดินทางในครั้งนี้ของพวกเรานะคะพวกเราเลือกที่จะขับรถไปทางฝั่งซ้ายหรือที่เรียกกันว่าเกาะช้างเลี้ยวซ้ายนั่นเองค่ะไปนอนบ้านพักริมทะเลท้ายสุดของเกาะช้างพายเรือคายักข้ามไปยังเกาะง่ามเดินชมบรรยากาศกลางทะเลตอนเย็นชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าและกิจกรรมที่ห้ามพลาดก็คือการตกหมึกนำมาประกอบอาหารนั่นเองค่ะบอกได้เลยว่าในทริปเกาะช้างครั้งแรกของพวกเราจะต้องถูกใจเพื่อนๆแน่นอนค่ะกับทริปที่มีชื่อว่าเกาะช้างเลี้ยวซ้ายสุดจังหวัดตราด การข้ามไปยังเกาะช้างนะคะเพื่อนๆนะคะจะต้องขับรถมาที่ท่าเรือเฟอร์รี่เกาะช้างอ่าวธรรมชาตินะคะอัตราค่าบริการนะคะผู้โดยสารผู้ใหญ่จะอยู่ที่คนละแปดสิบบาทเด็กที่มีความสูงหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนสามสิบบาทพระภิกษุสามเณรฟรีรถมอเตอร์ไซค์สี่สิบบาทบิ๊กไบค์แปดสิบบาทรถยนต์สี่ล้อหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อคันนะคะถ้ามาสองคนแบบพวกเรานะคะบวกรถยนต์อีกหนึ่งคันนะคะก็จะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ครับสองคนครับ เตรียม
ไป ขึ้นเรือเฟอร์รี่กันค่ะทุกคน
อ๋อไปดูหลังคารถเรา เพราะว่าตรงนี้มันซุกได้อีกแถวนึงไงเป็นหลังคาค่อนข้างถ้าเป็นรถเตี้ยอย่างเงี้ย เราก็จะเข้าข้างได้ อ่า
เธอชิดเกินหนูลงไม่ได้ ชิด โอเค โอเคทุกคนก็คือแบบ ชิดไม่ไหวลงได้ปะเต็งอ่ะ
โอ้ยตรงนี้เหลือเฟือเลย
อ่า
ไม่คืออยากจะบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยคือครั้งแรกนะของเราสองคนที่จะเดินทางไปเกาะช้าง
ครับ
<laughs> จากคราวที่แล้วที่เราไปอะไรนะเกาะล้าน
อือฮึ
อ่าแล้วแบบติดใจอะไรประมาณนี้
อ่ะพี่พี่ลงไป
ปะน่าจะไม่มีอะไรละ เดี๋ยวดึงบงดึงเบรกมืออะไรให้เรียบร้อยการรถไหลนะแล้วเราขึ้นไป ชมวิวระหว่างที่เดินทางกันดีกว่า
ไปครับ
นะครับ
ขึ้นมาชั้นสองแล้วค่ะ นี่รถเราก็จะอยู่ข้างล่างแบบนี้
อ่า คือใครที่ขึ้นมาบนเรือนะรถก็จะจอดอัดๆกันอย่างนี้เลยแล้วก็ด้านด้านหลังก็จะมีที่นั่งเยอะเลย
ข้างบนนี้เขาก็มีของขายด้วยนะคะทุกคนแล้วก็การขึ้นเรือ เขาก็มีชูชีพให้ใส่ด้วยนะ
มีห้องนอนห้องน้ำนี่ครบเลย
อืม
นะครับ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวนั่งชมวิวชิวๆเดินทางกันไปดีกว่า
You were always overthinking every little step that you would ever take. As we grew older, you couldn't stop tying yourself into way too many knots. Just relax and feel the flow. It's time for you to let it all go.
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราอยู่บนรถที่อยู่บน
เรือ นะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
จริงๆที่เราบอกว่าใช้เวลาเดินทาง สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีนั้นไม่ใช่นะเพราะเราไม่เคยมาแต่เราดูในคลิปอื่นนะใช้เวลาจริงๆนะทั้งหมดเอาไปเป๊ะเลยนะอยู่ที่ประมาณ
อ่า
สิบแปด นาทีได้อ่าสิบเจ็ด
อืม
สิบแปดนาที
อันนี้คือเราจับเวลามาเอง
นี่เราจับเลย
สะดวกสบายมากๆเลยเนาะ
เออแล้วก็ชาวต่างชาติเยอะมากเลย
ใช
ดูดิส่วน่มากน่าจะเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะเลยก็ทริปนี้ที่เราจะไปนั่นก็คือเกาะช้างเลี้ยวซ้าย
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวจะมาดูว่าเกาะช้างเลี้ยวซ้ายที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนพักนะไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวดีกว่าส่วนมากจะเป็นแบบเป็นธรรมชาติอะไรประมาณนี้
ใช่ แล้วเราก็คือไปสายสุดเลยนะคะทุกคน
ใช่ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าที่พักของเราจะเป็นยังไงสวยงามขนาดไหน
ใช่แล้ว ค่ะ
นะครับ
โอเค
โกโก้
ก็ก็ นี่
ตอนนี้รถทุกคนก็ได้ทะแยงกันออกไปเรียบร้อยแล้ว
ทยอยจ้า
ออกทยอย
เขาจะเริ่มให้แถวกลางออกก่อนนะคะ
ใช่ไม่งั้นไอ้ข้างๆที่อยู่ข้างในจะออกไม่ได้เลยตาแล้วแหละทีนี้ เป็นไงล่ะ เข้าก่อนออกทีหลัง
ตามคิว ไป ใกล้จะเหยียบเกาะช้างแล้ว
นี่เราจะได้สัมผัสแผ่นดินหลังจากที่นั่งรถมาประมาณยี่สิบนาที
เด้เด้
แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้าย
นี่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท
สังเกตนะ คนอื่นเขาเลี้ยวขวากันหมดนะ
เออ
เราแม่งเลี้ยวซ้ายอยู่คันเดียวไงล่ะ
ไป
แล้วทางเลี้ยวซ้ายของเราเป็นไงล่ะ โล่งไหมโล่งเพราะว่าไม่มีคนมา
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทอีก ยี่สิบ กิโลเมตร
อ๋ออีกยี่สิบกิโล
แย่งกันพูดทำไม ว้าว สวยจังเลย สวยไม่ไหว โอ้ยสวยมาก อีกประมาณ ยี่สิบหก กิโลนะคะ ก็คือเราไปแบบสายสุดเลยนะ มาดูกันว่า ที่พักของเราจะเป็นยังไง
โกโก้
ก็ก็
แต่ตอนนี้หิวแล้วหาอะไรกินก่อนดีฟ้า
โอเค
ตอนนี้นะเราก็มาถึงร้านอะไรนะเนาะ ส้มตำเจ๊ดาวใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกัน
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านอาหารแล้วเทเดง
ว้าวน่ากินทุกอย่างเลยวันนี้
มาทะเลกินส้มตำ
อืม ก่อนที่เราจะไปที่พักของเรานะก็แวะลองท้องกันหน่อย
ใช่แล้ว
อ่านี่นี่ใช้คำว่าลองท้องนะ
กินหมดไหมก่อน
อลังการหมดนี้นี่น่ากินมากๆเพื่อน
ตำเส้นเล็ก
อืม
แล้วก็ ส้มตำปูปลาร้านะคะ
อ่า
น้ำตกอันเนี้ยอร่อย
อร่อยมากแล้วก็
ไก่ย่าง
ปีกไก่ย่างก็อร่อย
ร้านอยู่ริมถนน
ร้านนี้ อืมชื่อร้านว่า
ส้มตำเจ๊ดาว
ใครจะกินก็คือขับรถข้ามเกาะช้างมาเอ้ยมาเกาะช้างแล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย อืม
น่าจะประมาณสักห้าหกกิโลได้ประมาณเนี้ย หรือว่าปักหมุดมาดีกว่าง่ายๆปักหมุดมาเลยดีกว่าก็จะเจอร้าน
ส้มตำเจ๊ดาวแบบนี้เลย
ตอนนี้เดี๋ยวขอเราทานอาหารก่อน
รับประทานก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ที่พักค่ะ
ครับ
ว้าว สวยมากทุกคน ริมทะเล เลเล
มะม่วง
ว้าวข้างหลังเรามีของ หลบนะน้องหลบนะ น้องหลบนะ หลบนะ สวยจัง ดู เลาะชายฝั่งไปเรื่อยๆนะคะ โซลาร์เซลล์เยอะมาก ทุกคนคะตอนนี้เรามาถึงที่ทานตะวันรีสอร์ทกันแล้วนะคะก็คือที่พักของเราคืนนี้นั่นเองค่ะเมื่อกี้เราแอบไป survey ที่ห้องแล้วก็เอาของไปเก็บเรียบร้อยแล้วปะ
แล้วก็ อ่า
งั้นเดี๋ยวเข้าไปชมที่ห้องพักของเรากันค่ะ ทุกคนคะอยากบอกว่าห้องพักวันนี้ของเราก็คือ unseen มากๆแล้วอยากบอกว่าที่เนี่ย unseen เกาะช้างเลี้ยวซ้ายเลยนะไป สงสารตากล้องมากเลย งั้นเดี๋ยวไปเจอหน้าห้องกันเลยค่ะไปไป นี่ห้องเรา ปึ๊บ บ๊ายบาย นี่ค่ะทุกคนเข้ามาในห้องพักนะคะก็จะเจอ เตียง นี่แบบนี้เลยคือห้องเขาตกแต่งเป็นแบบ ไทยๆเนาะแบบมีลวดลายอะไรอย่างนี้
โต๊ะเตียงใหญ่มากเป็นเตียงแบบ king size เลยอะ
ใช่แล้วก็มีโซฟาด้านหน้าด้วยข้างบนก็จะมีที่วางของนะคะสองข้างมีโคมไฟอันนี้ ตู้เสื้อผ้าแน่ๆเลย นี
อืม่พร้อมไม้แขวนเสื้อ
ใช่แล้วก็มีตู้เซฟให้ด้วยนะคะ สูงมากเลยเนี่ย แล้วก็มีแอร์มีที่วางของนะคะมีลิ้นชัก มาดูห้องน้ำเทเด้ ทุกคนห้องน้ำก็คือ
อืมห้องน้ำกว้างมากๆนะ
มีอ่างอาบน้ำห้องน้ำกว้างใช่
เออห้องน้ำกว้างมาก
แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์ใหญ่ๆแบบนี้กระจกก็ใหญ่อ่างล้างมือก็ใหญ่ห้องนี้มันไม่น่าสองคนอะเนาะ
อืม
แล้วก็ที่เขาแยกเป็น shower เอาไว้แยกเป็นห้องกระจกแบบนี้เลยนะคะว้าวแล้วก็อาบน้ำไปดูวิวได้
อ่า เป็นวิวทะเลเลย
ใช
อืมเหมือนอาบ่น้ำอยู่แบบว่าอยู่ริมทะเลอะไรประมาณเนี้ย
ถ้าไม่เอาม่านลงก็จะ
อ่า
คนอยู่ห้องนู้นจะเห็นเราอาบน้ำ <laughs> เดินออกมานะคะก็จะเจอทีวีมีโต๊ะนั่งทำงานได้นะคะวางของได้แล้วก็มีลิ้นชักเยอะแยะมากมายเลยที่เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ทุกคนเขามีแบบเป็นพื้นกระจกให้เรามองแบบน้ำข้างล่าง
มองเห็นหินเห็นน้ำเลยอ่ะ
ใช
เอ่อนี่ถ้าเอากระจกออกนี่ตกหมึกได้เลยนะ
<laughs> ตรงมือกลางห้องเลยเหรอ
อืม
แล้วตรงนี้ก็เป็นโซฟานะคะนี่ออกมาก็จะเจอวิวแบบนี้ทุกคน มันด้
โอ
ี นี่ฝั่งนู้นก็จะเป็นเกาะง่ามนะคะ
อ่า
เขามีบันไดให้ลงไปเล่นน้ำด้วย
แล้วก็ที่เนี้ยก็จะมีอะไรนะเรือ
ใช่มีเรือคายักมีเสื้อชูชีพไว้ให้ก็สำหรับคนที่พักที่ทานตะวันรีสอร์ทนะคะก็คือสามารถพายเรือเองไปที่เกาะง่ามได้เลย
อ่า ใช่
นะพายเรือคายักไปหรือว่านี่ เขาจะมีเรือแบบนี้นะคะก็คือคนละหนึ่งร้อยบาท
อ่า ก็จะมีไปขึ้นฝั่งนู้นนะ
อืม
อ๋อต้องไปขึ้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะมีร่มอยู่เห็นไหมเพื่อน
ไม่ใช่ เฮ้อนี่เขามารับไง
ๆออกมารับเหรอ
คือก็เป็นเหมือนของทานตะวันเหมือนกันนี่แหละก็คือถ้าคนที่ไม่ได้มาพักไง
อ๋อ อ่า
สามารถไปขึ้นเรือตรงนู้นได้
อ่า
แล้วก็เขาก็จะไปส่งที่เกาะง่ามแต่ว่าเราอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วเขาก็จะเอาเรือมารับเรานี่ไงเขามารับแล้วเดี๋ยวเขาก็ส่งพี่ที่เป็นฝรั่ง
อืม อ่า
ไปเกาะง่ามตรงนู้น
อ๋อโอเค
ถ้าไม่อยากพายไปเองอ่ะเขาก็จะเอาเรือมารับจากที่พักแล้วก็ไปนู่น
แต่ก็ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายหน่อยประมาณนี้นะครับ
ใช่ หนึ่งร้อยบาทแต่ว่าถ้าเราพายคายักไปเองก็ไม่เสียมองแล้วมันก็ดูแบบ ไม่ได้ไกลเอ้ย ไม่ได้ใกล้เอ้ย ไม่ได้ไกล
เออ
แต่ว่าก็น่าจะนานอยู่อะเพราะว่ามันพายทวนน้ำอะ
ประมาณสักถ้ากะด้วยสายตาประมาณห้าร้อยเมตรได้ประมาณนี้
จริงเหรอ
ใช่ประมาณนั้น
วันนี้ไม่มีเธอยังเคยต่างไปจากวันนั้นที่มีเธอนั้นอยู่ข้างกัน และตอนนี้ฉันยังไม่มีความสุขใดก็เข้าใจ ปลาน้อยว่ายวนในตู้สวยยิ่งมองยิ่งคิดถึงตอนนั้นเธอยิ้มจึงสวยงามแต่วันนี้เธอนั้นคงไม่กลับมาก็เข้าใจ
จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย ทำไมตูดดูเปียกอะ เป็นไปไหน เป็นไปไหน ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังจะไปเกาะง่ามกันนะคะนู่นก็คือข้างหน้าเรานั่นเองหวาดเสียวพอสมควรนะคะทุกคน เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ไม่ช่วยเลย
เร็ว ว้าย เธอสู้ๆเธอสู้ๆเออสู้ๆเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะง่ามนะคะทุกคน
ปลาน้อยว่ายวนในตู้สวยยิ่งมองยิ่งคิดถึงตอนนั้นเธอยิ้มจึงสวยงามแต่วันนี้เธอนั้นคงไม่กลับมาก็เข้าใจ เธอทำให้โลกดูเงียบเหงา จนโลกใบนี้ยังมีเรื่องราว ก็โลกใบนี้ไม่เคยทิ้ง
เย้
มา ขึ้นมา ลงกัน จะลักเรือขึ้นมากัน
ถึงแล้ว ทำไมเขาไม่เห็นมีน้ำเลย
ไหนน้ำ
เนี่ยข้างในเรือ เธอ มีแต่น้ำเต็มเลย
ขึ้นมาครับตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติอะไรวะเกาะช้างหรือว่าเกาะง่าม มีไหมเกาะง่าม อ๋อเป็นเขตของอุทยานเฉย
แต่อยู่ในหมู่เกาะช้าง
ๆเออ
เขามาเล่นน้ำกันค่ะทุกคน
เออเออฝั่งนี้ทะเลแบบ
อุ้ยฝั่งนี้สวยจัง
ฝั่งนี้เงียบสงบจัง
ใช่
มา ดูหาดทรายดิ สวยมาก
ขาวมาก
อืม
น้ำใสมาก
น้ำใสสวยมาก
เฮ้ยดีเดินไปตรงนู้นได้ด้วย
ไป เดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศนิดนึงดีกว่าตรงนี้นะ เพื่อนๆครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนท่าเรือ อ่าเพราะว่าสำหรับเอาไว้ให้เรือจอด
ใช่
มันมันต้องยืดตรงไหนให้น้ำลึกๆหน่อยไง ของเกาะง่าม
ใช่
นะเกาะง่ามนี่ก็เป็นอยู่ในเขตของอุทยานเกาะช้างเหมือนกัน
ใช่
นะครับ ซึ่งเรามาตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบห้าโมงแล้วค่อนข้างเย็น
อืม
แต่ก็ยังมีคนมาแบบเล่นนงเล่นน้ำถ่ายรูปอยู่นะ ชาวต่างชาติบ้างคนไทยบ้าง แต่ตอนนี้ขาเริ่มคันยุบยิบยุบยิบแล้วนะ
สวยมากวิวดีมาก
เออดูดิเพื่อน วิวด้านหลังของเราแบบโอ้โห อารมณ์เหมือนทะเลภาคใต้เลยใช่ไหม
อืม
มีเกาะมีอะไรประมาณเนี้ย สวยงามมาก
แล้วก็ที่นี่มีที่พักด้วยนะคะ
อืม แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดให้พักหรือเปล่า
เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะคะ
ไป
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Damn.
ไป เพื่อนครับตอนนี้นะฮะเราก็กำลังพายเรือกลับนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะฮะ
เธออย่าใช้คำว่าเราหนูพายคนเดียว
นี่ อ้าวพี่จับกล้องอยู่ไงหนูก็พายไปดิเออเรา
เธออย่าใช้คำว่าเราเพราะหนูพายคนเดียว
เราต้องใช้แรงงานผู้หญิงอ่ะดูดูพี่ข้างหน้า ดูดูพี่ผู้หญิงข้างหน้า พี่เขาจะพายเองเลยเห็นไหม เออ
นี่ค่ะทุกคนในที่สุดเราก็ถึงที่พักของเรา ว้าว นี่ เฮ้ย ใช้ได้เลย ทุกคนบรรยากาศดีมาก
เร็ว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 
ทุกคนค่ะตอนนี้เย็นแล้ว แล้วเราก็มาอยู่ในโซน ที่เป็นแบบพื้นที่ทานอาหาร
อ่าเหมือนเป็นพื้นที่ส่วนกลางอะไรประมาณเนี้ยนะ
ใช่เอาไปกินข้าวอะ
อืม
แล้วก็ตกปลาได้ตกหมึกได้ บรรยากาศดีวิวสวย น้ำใส
นี่แล้วก็ในนี้ในนี้จะเป็นพวกกระชังไม่ไม่ปกติจะมีแค่ฝั่งนู้นจะมีอยู่จะเป็นกระชังสำหรับใครที่กินอาหารคือเป็นแบบเป็นสดๆเลย
เขาเขาจับปลาไว้ข้างใน
อ่าจับได้หรือว่ามีชาวบ้านเอามาขายอะไรประมาณเนี้ยก็จะมาเก็บไว้ในนี้เพื่อทำอาหารให้กับลูกค้ากินอ๋อ
วิวสวยมาก นี่ข้างหน้าคือเกาะง่าม
เมื่อตอนช่วงเย็นอ่าที่เราพายเรือไปก็คือเกาะงามเพื่อนๆที่เนี้ยที่พักตรงเนี้ยจะอยู่ติดกันเลยอยู่ ใกล้ๆกันเลยอ่ะ
ทำไมพายแล้วรู้สึกไกลจังเลยอะ
อืม
เมื่อยแล้วอะ
เกือบห้าร้อยเมตรได้มันต้องต้านลมไง
ต้านคลื่นเนี่ยพายส่วนคลื่นอะ
เออ ต้านลมต้านคลื่นที่เนี่ยห้องพักค่อนข้างเยอะเลยนะส่วนตรงนู้นน่ะน่าจะเป็นที่เดียวกันหรือเปล่าเออเพราะว่ามองจากลักษณะห้องคล้ายๆกันใช่ไหม ไปหาอะไรกินดีกว่าไปดูเมนูอาหารกัน แล้วเดี๋ยว
เหนื่อยแล้ว
วันนี้เราเตรียมเบ็ดมาด้วยอ่ากะว่าจะมาตกหมึกเพราะว่าที่เนี้ยที่ดูรีวิวนะส่วนมากนะเขาก็จะตกหมึกกันนะแล้วก็ตกได้ด้วยแต่เราจะตกได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันอีกทีแล้วกัน
มีเสียงอะไร
เรื่องอะไรปลาหมึกกันดิ
กระจบกระเจ็บ
มีโลมาไหมแถวเนี้ย
มี
มีเหรอ
มีคนเคยเห็น
โลมานะ
โลมาแล้วถามพี่พนักงานเขาบอกว่ามันมี
อืม
ไม่แน่ใจว่าตรงนี้หรือว่าตรงนู้น
เอ่อช่วงเกาะงามหรือเปล่าที่มีโลมาอยู่
เพราะว่าแต่มีตอนเช้าเลยนะที่เขาเจอก็คือตอนประมาณตีห้าครึ่งหกโมงมั้ง
อืมมันขึ้นมาเป็นยังไงเป็นครีบอย่างเงี้ยเหรอ
มันแบบเนี่ย
เดี๋ยวลองเต้นโลมาทีดิ
เนี่ย ไปหิวแล้ว มาพบกับมื้อเย็นของเราแล้วค่ะทุกคนมืดมาก
ด้านข้างเราคือแบบมืดเลย
มืดตึ๊ดตื้อ
อ่าแต่ก็ยังมีที่ส่วนกลางแบบที่ที่นั่งทานอาหารนะที่อยู่ริมน้ำ
ใช่ ใช่ ประเด็นคือก็สั่งตั้งแต่ตอนปิดคลิปเมื่อเย็นแล้วก็อาหารเพิ่งจะมา
เพราะว่ามีคน
มีคนเข้าพักอะไรอย่างงี้
มาพักมาสองสามห้องเขาก็สั่งอาหารพร้อมกัน
ใช่
ประมาณนั้น
เราก็ต้องรอนี่ยังไม่ครบเลยนะคะแต่ว่ากินก่อนแล้วกันมาดูมาดูเมนูที่เราสั่งน่ากินมาก
อ่า นี่เอาเมนูนี้ก่อนเลยดีกว่า
ผัดฉ่าทะเล
ผัดชาทะเลกลิ่นหอมมากอันนี้
อืม
เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
กุ้งทอดซอสมะขาม
อ่า อันนี้ก็น่ากินเหมือนกัน
ใช
คือ่น้ำราดก็เป็นน้ำราดมะขามอารมณ์เหมือนน้ำราดไข่ลูกเขยอะประมาณเนี้ย
อืมอืม
ที่นี่อะอาหารก็โอเคนะถือถือว่าไม่ได้แพงมากราคานักท่องเที่ยว
ใช่
ก็น่าอยู่ประมาณสักสองร้อยร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้
อืมร้อยห้าสิบสองร้อย
อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นเมนูอาหารให้แล้วกัน
ค่ะ
เอาไว้เผื่อเพื่อนๆจะตามมากินนะ จริงๆที่นี่ก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องเข้าพักเราต้องกินอาหาร
ตามมาพัก
บางคนแบบมาเที่ยวแล้วก็มาสั่งอาหารกินกินก็ได้
แต่ว่าถ้าขับเข้ามาแล้วก็พักสักหน่อยเถอะเพราะว่า
เออเพราะว่า
กว่าจะถึง
ทางเข้าอยากจะบอกเพื่อนๆเลยว่าทางเข้าที่นี่นะมันเป็นเกาะจริงแต่มันไม่ใช่แบบว่าทางเรียบๆนะ
อืม
โหมันขึ้นเขาลงห้วย
มันขึ้นมันชันแล้วมันก็ขับเลาะริม
นึกถึงที่ไหนรู้ป่ะนึกถึงที่ไปอะไรนะที่เขาใหญ่เที่ยงอารมณ์เหมือนขับขึ้นเขาใหญ่เที่ยงไอ้ช่วงโค้งนี่มันชันๆนะอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
แล้วก็ทางค่อนข้างเปลี่ยวคือใครที่จะเข้ามาพักที่นี่นะก็หาอะไรมากินด้วยดีกว่าหรือไม่ก็มากินกินที่นี่ดีกว่า
ใช่ เพราะว่า
เออออกไปก็ลำบาก
โอ้โห
มันเปลี่ยวมืดมาก
อืม แล้วก็สองข้างทางก็คือไม่มีอะไรฝั่งหนึ่งก็ทะเลฝั่งหนึ่งก็ป่า
อืมมากินที่นี่เถอะจบ
ใช่
ไหนๆก็มาเที่ยวแล้ว
ใช่
สบายๆหน่อย
เดี๋ยวกินข้าวเย็นก่อนนะคะ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่
จ้ะ บุยบุยหมดแรงแล้ว อันนี้อร่อย มาแล้วอีกหนึ่งอ่ย่าง
นี อันนี้ก็คือ
ต้มข่าไก่อุ้ยข้นมากอะ
เออ หน้าตาเหมือนอะไรรู้ไหม
อะไรอะ
เคยกินอันนี้เลยบัวลอยอ่ะ
กะทิเยอะเหรอ
อืมบัวลอย
นี่ ทุกคน น้องหมึก ว้าว ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย ยังไม่ตายนะคะทุกคน เพิ่งตกขึ้นมาสดๆเลย นี่ ตกโดยพี่เจ้าของ <laughs> ที่ไม่ใช่เรา เดี๋ยวรอดูตัวต่อไปจ้า ว้าว ขอบคุณค่ะ ทุกคน เราได้กิน แล้วนี่มันต้องอย่างนี้
เนี่ย ฝีมือพี่ไม่ต้องห่วง
ยกความดีความชอบให้พี่เจ้าของนะคะทุกคน ส่วนคนนี้เป็นยังไงคะ
เหยื่อติด
โอ้ยหัวจะปวด นี่พี่เจ้าของเขาทำซาซิมิมาให้นะคะทุกคนก็คือน้องตัวเมื่อกี้ที่เขาตกได้นะคะ
เดี๋ยวล้างไส้ใหม่ก่อน สดๆเลย
ว้าว มากินกัน นี่ อวดอวดอวดทุกคน แล้วก็จะมากินโชว์ทุกคนด้วยแฮ่แฮ่พี่เขาตกให้นะคะ น้องตัวเมื่อกี้ หนึบมาก
นี่นี่โอ้โห
อุ้ย เอ้ย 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 พอดีเลย ได้อีกแล้ว ทุกคน ตัวที่สอง ว้าย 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 ว้าย
ระวังโพสนะโพสหมึก
น้อง อุ้ย จริงๆตัวใหญ่มาก นู่น พ่อหนุ่มตากล้องเรานะคะ ดูซิว่าเขาจะตกได้หรือไม่ จะได้สักตัวไหม มารอชมกัน นี่ ดูท่า ดูท่าด้วย
ไม่รู้นะถ้าวันนี้ตกมาได้ไม่นอนนะ
Good morning ค่ะทุกคน <laughs> ไปกินอาหารเช้ากัน มื้อเช้าของเราก็คือข้าวต้มหมู น่ากินมาก
ที่พักที่นี่เขาจะมีอาหารเช้าให้ด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ
อืมประมาณสักเจ็ดโมงถึงประมาณสักสิบโมงอะไรประมาณนี้เช้าๆแล้ววันนี้เราก็นี่โล่งๆเลยไม่มีใครเพราะว่าคนอื่นเขากินกันไปหมดแล้ว
อืม กินกันหมดแล้ว
เออ
เหมือนเดิม
บรรยากาศตอนเช้าก็ดีเย็นดีน้ำใสมาก
อืม
อืมช่วงเช้าๆเมื่อวานน้ำจะขุ่นๆแต่วันนี้วันนี้น้ำค่อนข้างใสเลย ขอกินกันดีกว่า
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เก็บของออกจากห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะมาเช็คเอาท์นะคะ เดี๋ยวมาดูยอดรวมว่าราคาทั้งหมดเท่าไหร่นะ ค่ะ เท่าไหร่คะ ก็สำหรับห้องพักนะคะ ที่เราพักวิวสวยๆ อยู่ริมทะเลแบบนี้เลยนะคะ ก็มีอะไรบ้างนะ มีราคารวมอาหารเช้าเนาะ แล้วก็พายเรือคายักฟรี มีชูชีพให้ด้วยนะคะ ราคาห้องที่เราพักนะคะ สามพันห้าร้อย บาทต่อคืนนะคะ ถ้าใครสนใจก็ตามรอยเรามาได้ที่พักมีชื่อว่า
ทานตะวันรีสอร์ทเกาะช้างเลี้ยวซ้าย
ใช่แล้ว
เราไม่เราไม่ใช่ซ้ายธรรมดานะซ้ายแบบซ้ายแบบสุดๆอ่ะเพื่อนๆคือพอ่ขึ้นเกาะช้างมาปุ๊บเลี้ยวซ้ายมาขับรถน่าจะประมาณสักสี่สิบกว่านาทีได้อะไรประมาณนี้สามสิบกิโลเนาะก็ลองดูแล้วกัน
สายสุด ใช อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวหรือว่าไปกางเต็นท์ที่ไหน แต่อยากบอกเลยว่าสวยถูก งั้นไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เก็บวันดีๆที่เคยมีกันเก็บวันดีๆที่เคยได้ นตามฝันเก็บวันดีๆที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน